ยางพาราเนี่ยยังมีความน่าสนใจในการปลูกอยู่ไหมครับ
คือทุกวันมันให้รายได้เราได้เกือบทุกวันนะยกเว้นวันที่ฝนตกกับวันที่เราหยุดกรีดนะครับมันยังเป็นเทรนด์ที่ในโลกเนี่ย ยังไม่สามารถหาสิ่งใดที่มันจะมาทดแทนได้ก็ต้องยกระดับมาตรฐานทุกตัวให้สู่สากลให้ได้ นะครับทั้งเรื่องของตั้งแต่ในสวนยางเลย นะเรื่องของ EUDR เรื่องการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรคือสุดท้ายเรื่อง sustainable เนี่ยที่พูดถึงเรื่องยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเทรนด์โลกอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็มาย่อยลงมานะว่าพี่น้องเกษตรกรสวนยางเนี่ยการจะทำสวนยางยั่งยืนหมายถึงอะไร การจะทำให้สวนยางยั่งยืนก็หมายความว่าตัวเขาเองต้องไม่ย่ำแย่
ภาพรวมของราคายางเป็นยังไงบ้างครับ
คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยร่วมมือกันจับมือกันเนี่ยโอกาสที่มันจะ ยิ่งใหญ่เติบโตมันเป็นไปได้ อนาคตเนี่ยสิ่งที่เราคิดเราฝันไว้เนี่ยมันสำเร็จมันเป็นความสำเร็จของคนทั้งหมดที่อยู่ในองค์คาพยพนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเกษตรสัญจร Podcast นะครับพอดแคสต์ที่จะพาคุณผู้ฟังนะครับออกเดินทางนะครับไปกับโลกของการเกษตรไทยนะครับในมุมมองที่ลึกกว่าเดิม จากการพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงที่อยู่หน้างานนะครับนักวิชาการนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญ และกูรูด้านการทำเกษตรนะครับรวมถึงผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับมาพูดคุยกันนะครับเพื่อให้เกษตรกรไทยมีข้อมูลที่รอบด้านเข้าใจโลกเข้าใจตลาดและก็เข้าใจศักยภาพของตัวเองครับและวันนี้ครับเรื่องนึงที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของยางพาราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับพืชเศรษฐกิจไทยนะครับที่อยู่คู่กับเรามานานกว่า100 ปีแล้วนะครับวันนี้กำลังยืนอยู่ท่ามกลางแยกสำคัญของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาผันผวนแรงงานขาดแคลนนะครับการค้าโลกที่มีเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับเกษตรกรจำนวนมากเลยนะครับกำลังตั้งคำถามนะครับว่าจะอยู่กับยางพาราต่อไปดีไหมหรือจะเปลี่ยนไปปลูกพืชอย่างอื่นแทนดีนะครับและในเทปนี้นะครับเกษตรสัญจร Podcast จะได้พูดคุยนะครับกับตัวจริงเสียงจริงนะครับดร.เพิก เลิศวังพงศ์นะครับประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้นะครับจะมาไขทุกคำตอบนะครับเกี่ยวกับทิศทางใหม่ของยางพาราไทยในปีนี้นะครับรวมถึงนโยบายเศรษฐกิจต่างๆการส่งเสริม smart farmer จนไปถึงการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยนะครับให้อยู่ได้พอใจและก็ยั่งยืนนะครับถ้าคุณคือเกษตรกรคนหนึ่งที่อยู่ในวงการยางหรือกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆในการทำธุรกิจเกี่ยวกับยางพารานะครับเทปนี้ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับและตอนนี้ดร.เพิก เลิศวังพงศ์นะครับอยู่กับผมแล้วครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เพิกกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่เพิกครับ
ครับครับ
ก็ขออนุญาตเรียกพี่เพิกเลยก็แล้วกันนะครับเพื่ออรรถรสในการพูดคุยนะครับพี่ครับ โอเคครับพี่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 แล้วนะครับ อยากรู้เลยครับว่าปีนี้เนี่ยการยางแห่งประเทศไทยของเราวางแผนหรือมีกลยุทธ์อะไรบ้าง ที่จะพาเกษตรกรสวนยางของเราเนี่ยไปข้างหน้านะครับ โดยเฉพาะในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้นะครับ ทางการยางเนี่ยมองเห็นทิศทางของอนาคตยางไทยไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ต้องยกระดับมาตรฐานทุกตัวให้สู่สากลให้ได้นะครับ ทั้งเรื่องของ ตั้งแต่ในสวนยางเลยนะเรื่องของEUDR เรื่องการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรนะครับ เรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับ หลายๆตัวที่เรื่องของออร์แกนิกในสวนยาง อันนี้เราทำหมดทุกตัวตอนนี้นะครับ
ใช่ครับพี่เพิกครับตอนนี้เนี่ย เกษตรกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการปลูกพืชแล้วก็ขายผลผลิตอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับแต่มันก็คือ การแข่งขันในเรื่องของมาตรฐานนะครับทั้งการตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ามาจากแหล่งไหนปลูกยังไงใส่ปุ๋ยอะไรนะครับจนไปถึงการลดคาร์บอนฟุตปรินท์นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ของตลาดโลกด้วยนะครับรวมถึงการผลิตแบบออร์แกนิกเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะมันกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่นะครับของการอยู่รอดนะครับและนี่คือภาพที่การยางแห่งประเทศไทยกำลังจะมุ่งไปนะครับเพื่อยกระดับเกษตรกรไทยนะครับให้เข้าใจนะครับแล้วก็ทำได้จริงในเรื่องของมาตรฐานสากลนะครับและเมื่อกี้ครับเราพูดถึงความยั่งยืนและความอยู่รอดอยู่ได้นะครับพี่เพิ่ครับอยู่ได้พอใจยั่งยืนครับพี่ครับการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยมีแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายนี้ยังไงบ้างครับ
คือสุดท้ายเรื่อง sustainable เนี่ยที่พูดถึงเรื่องยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเทรนด์โลกอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็มาย่อยลงมานะว่าพี่น้องเกษตรกรสวนยางเนี่ยการจะทำสวนยางยั่งยืนหมายถึงอะไร การจะทำให้สวนยางยั่งยืนก็หมายความว่าตัวเขาเองต้องไม่ย่ำแย่ อันดับแรกก็ดูเรื่องราคา สินค้าเกษตรนะเป็นตัวตอบโจทย์ทุกโจทย์นั่นแหละ คือถ้าเขายุคนี้ถ้าเขามีตังค์ที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็แน่นอนเขาก็จะไปดูแลอะไรที่มันอยู่รอบข้างเขานะถ้าเงินมันไม่พอเนี่ยดูแลตัวเองยังไม่ได้ไอ้สิ่งที่มันรอบข้างเนี่ยมันก็ดูแลใครไม่ได้หรอก นะโดยเฉพาะต้นยางเนี่ยถ้าไม่มีตังค์รายได้ไม่มากพอปุ๋ยก็ไม่ต้องกินเพราะต้นไม้ตายก็ดีกว่าคนตายอ่ะนะอันนี้เขาพูดกันนะชาวบ้านพูดกันแต่เมื่อเขามีตังค์จากรายได้จากยางราคายางขยับตัวสูงขึ้นเขาก็จะกลับไปดูแลต้นยางไปดูแลไอ้พืชผลดูแลคนรอบข้างเป็นเรื่องปกติครับ
ครับจากการพูดถึงความยั่งยืนนะครับไม่ใช่คำสวยๆแล้วนะครับตอนนี้แต่มันคือเป็นเทรนด์ของโลกเลยนะครับในทุกภาคส่วนเนี่ยต้องเดินไปด้วยกันนะครับการยางเองเนี่ยก็ย่อยนโยบายใหญ่นี้ให้เข้าใจง่ายๆว่าถ้าเกษตรกรจะอยู่ได้แบบยั่งยืนอันดับแรกเลยเนี่ยครับก็ต้องไม่ลำบากก่อนนะครับซึ่งก็หมายถึงว่าราคายางเนี่ยจะต้องดีพอนะครับที่จะ เกษตรกรสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ แล้วก็ดูแลสวนของเขาได้นะครับ ซึ่งถ้าเขามีรายได้พอเขาก็จะกลับมาดูแลสวน ดูแลต้นยาง ดูแลครอบครัวได้นะครับ และพูดถึงตรงนี้แล้วก็อยากรู้ต่อครับ ถ้าราคายางคือปัจจัยสำคัญแบบนี้ ตอนนี้ครับภาพรวมของราคายางเป็นยังไงบ้างครับพี่
มีแต่ทรงกับขึ้นนะโอกาสลงเนี่ยน่าจะยากพอสมควร ถ้าไม่โดนอุบัติเหตุอะไรหนักๆเนี่ยมันเทรนในโลกเนี่ยแต่ผมก็ยังเชื่อว่า แม้ต่อให้มีสถานการณ์ที่แบบเลวร้ายเรื่องสงครามนะก็ ยังรับมืออยู่นะครับ
สรุปกันชัดๆไปเลยนะครับว่าตอนนี้ราคายางเนี่ยก็มีแต่ทรงกับขึ้นนะครับ เพราะว่าเทรนด์ของโลกตอนนี้นะครับยังต้องการยางธรรมชาติอยู่นะครับ ต่อให้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือวิกฤตต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นกระทบราคาหนักมาก เพราะว่ายางพาราเนี่ยยังไม่มีวัสดุอะไรที่เป็นวัสดุธรรมชาติมาทดแทนได้นะครับ และเมื่อความต้องการในตลาดยังดีอยู่แบบนี้ สิ่งสำคัญเลยก็คือทำอย่างไรครับให้เกษตรกรปรับตัวให้ทัน และก็อยากถามต่อเลยครับว่าทางการยางเนี่ยมีวิธีการผลักดันให้เกษตรกรนะครับผันมาเป็น smart farmer หรือ young smart farmer เพิ่มมากขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
เอาเรื่องไอทีเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับเรื่องการวัดต้นยางการสำรวจต้นยาง เราจะรู้ถึงว่ายางทุกต้นเนี่ยมีพิกัดอยู่ที่ไหนบ้างมีต้นความโตขนาดเท่าไหร่ใน1ไร่มีจำนวนกี่ต้นแต่ละต้นให้ผลผลิตเท่าไหร่ปล่อยคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่ซับคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่พวกนี้ทั้งหมดครับ
ครับพี่เพิกครับก็ขออนุญาตสรุปให้แบบนี้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยการยางก็คือนำเทคโนโลยีมาใช้เต็มรูปแบบแล้วแหละตั้งแต่การเก็บพิกัดต้นยางขนาดต้นความโต ผลผลิตจนไปถึงคาร์บอนเครดิตนะครับทุกต้นเนี่ยมีข้อมูลมีการวัดผลนะครับแล้วก็ใช้ประกอบในการวางแผนได้ด้วยตรงนี้เนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ต้องทำงานแบบเดาสุ่มแล้วแต่ว่าใช้ข้อมูลจริงในการวางแผนได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในทางปฏิบัติครับพี่เพิกครับจะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงและก็ใช้งานได้จริงเช่นแอปพลิเคชันหรือระบบที่ใช้งานได้ง่ายๆครับการยางของเราเนี่ยกำลังจะมีอะไรใหม่ๆอยู่หรือเปล่าครับ
เรื่องของที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เรื่องของแอปพลิเคชันในการที่จะมีสถานีเป็น well station นะเรื่องของโฉนดต้นยางเนี่ยก็จะบอกถึงผลผลิตบอกถึงรอบของการกรีดยางนะบอกถึงความเจริญเติบโตบอกทุกอย่าง นะซึ่งตอนนี้การยางซุ่มทำอยู่นะยังไม่ได้เปิดตัวแต่ว่ากำลังทำอยู่เพื่อที่จะให้มันเป็น โมเดลต้นแบบ
อย่างนี้นี่เองครับตอนนี้เนี่ยการยางก็กำลังซุ่มพัฒนาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งอยู่นะครับที่จะเป็นระบบต้นแบบเลยแหละก็คล้ายๆกับโฉนดต้นยางนะครับที่จะได้บอกได้ทั้งหมดเลยนะครับว่ารอบกรีดปริมาณการผลิตนะครับแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับเป้าหมายเนี่ยก็คือทำให้เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริงสำหรับเกษตรกรนั่นเองนะครับ
ครับ
และถ้าเทคโนโลยีพร้อมขนาดนี้แต่เกษตรกรยังเข้าไม่ถึงครับโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยครับพี่เพิกครับการยางของเราเนี่ย มีแนวทางยังไงบ้างครับในการช่วยเหลือหรือว่าสร้างความร่วมมือกับพวกเขาให้เขาอยู่ต่อได้แบบยั่งยืนครับพี่เพิกครับ
ตอนนี้เราเน้น ความช่วยเหลือเนี่ยเป็นความร่วมมือ เปลี่ยนจากความช่วยเหลือเป็นความร่วมมือ คือการที่รับการช่วยเหลืออย่างเดียวเรามองว่ามันไม่ตอบโจทย์ ของความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราจะให้ดีที่สุดก็ต้องอาศัยความร่วมมือ คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยร่วมมือกันจับมือกันเนี่ยโอกาสที่มันจะ ยิ่งใหญ่เติบโตมันเป็นไปได้
ครับพี่ครับก็คือตอนนี้เนี่ยทางการยางก็คือชัดเจนมากเลยนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนนะครับจากการช่วยเหลือนะครับเป็นความร่วมมือนะครับไม่ใช่แค่การแจกเงินหรือว่าให้เขารอความช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับแต่เราเนี่ยจะพาเกษตรกรไปดูงานไปอบรม up skill reskill นะครับให้เขากลับมาสู้ด้วยตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้คำถามต่อไปครับพี่เพิกครับอาจจะเป็นคำถามที่คนรอมาฟังเยอะที่สุดเลยก็ได้ครับสำหรับยางพาราเนี่ยยังมีความน่าสนใจในการปลูกอยู่ไหมครับแล้วคนที่ปลูกอยู่ตอนนี้เนี่ยจะโค่นทิ้งไปปลูกพืชอย่างอื่นหรือว่าผลไม้ที่มีราคาสูงอย่างอื่นแทนดีไหมครับ
วันนี้ยังน่าปลูกอยู่นะครับ เพราะว่า ยางเนี่ยมันไม่ได้มันต่างจากพืชอื่น คือทุกวันมันให้รายได้เราได้เกือบทุกวันนะยกเว้นวันที่ฝนตกกับวันที่เราหยุดกรีดนะครับ มันยังเป็นเทรนด์ที่ในโลกเนี่ย ยังไม่สามารถหาสิ่งใดที่มันจะมาทดแทนได้ นะครับ โดยเฉพาะยางสังเคราะห์ที่บอกว่ามีอยู่มากเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เรื่อง green นะเรื่อง healthy safety อะไรมันไม่ตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย อนาคตของยางพาราเนี่ยยังมีอยู่นะครับ
สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ยางพาราก็ยังน่าปลูกอยู่นะครับซึ่งยางพาราเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ในทุกวันนะครับซึ่งถ้าเราไม่กรีดเนี่ยก็ยังเป็นป่าได้อยู่นะครับและก็ยังเป็นเทรนด์ในโลกที่ยังไม่สามารถที่จะ มีอะไรมาทดแทนยางธรรมชาติได้นะครับในอนาคตยางพาราก็ยังมีอยู่นะครับสามารถปลูกได้ครับพี่เพิกครับอยากจะฝากอะไรถึงนะครับคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นเกษตรกรสวนยางหรือกำลังสนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตยางพาราครับพี่ครับ
ก็ต้องบอกว่าการยางเนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพี่เลี้ยงที่จะคอยดูแล คอยที่จะ support ในการที่จะ หานวัตกรรม หาโน้ตฮาวหาความร่วมมือนะครับ เราแค่ติดตามข่าวสารจากการยาง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยการขึ้นทะเบียนกับการยางเนี่ยไม่ว่าที่คุณจะอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราเปิดให้ขึ้นทะเบียนหมด นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าไอ้การขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ตัวเลขจริงๆว่าผลผลิตมีเท่าไหร่อยู่ตรงไหน ถ้าแต่เดิมเนี่ยเราเลือกที่จะไม่รับรู้ หมายความไม่ปล่อย ให้เขามาสัมพันธ์กับการยางเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่รู้ตัวเลขหรอก มันแก้ปัญหามันก็แก้ไม่ได้นะครับ
ก็อย่างที่พี่เพิกบอกนะครับว่าการยางเนี่ยก็เป็นองค์กรที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับที่จะคอยช่วย support นะครับช่วยดูแลนะครับช่วยจัดหานวัตกรรมต่างๆนะครับความร่วมมือนะครับจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยก็ควรที่จะ เข้ามาติดต่อสื่อสารนะครับรับข่าวสารกับการยางนะครับและรวมถึงการขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะให้รู้ตัวเลขในการผลิตยางด้วยนะครับว่าผลผลิตมีเท่าไหร่อยู่ที่ไหนบ้างและสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่การยางและก็พี่น้องการเกษตรที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ครับพี่เพิกครับ
ก็ตอนนี้นะครับ องค์กรของเราเนี่ยมีพนักงานอยู่ประมาณ 3,000 กว่าคน ซึ่งทำงานกันค่อนข้างหนักนะ การยางเนี่ยเราจะ transform ไปเป็น AI เป็นอะไรที่มันล้ำมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นความท้าทาย ในสิ่งที่คนบางคนในองค์กรเราเองก็ไม่เคยทำ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะสำเร็จโดยเร็วไหมมันอาจจะต้องลองผิดลองถูกบ้างอันนี้เราก็ยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้คือ ความเรียกว่า ช่วยเหลือเอื้ออาทรกันนะความเข้าอกเข้าใจเห็นใจบ้างว่าเจ้าหน้าที่มันก็เป็นคนเหมือนเราอะนะเขาก็ มีภาระอาจจะมีเงินเดือนแต่มันก็ไม่ได้มากมายพอที่จะไปทำให้เขายิ่งใหญ่อะไรได้หรอกนะก็ตามอัตภาพเพราะฉะนั้น กำลังใจเนี่ยกับความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องจับมือกันเพราะถ้า อนาคตเนี่ยสิ่งที่เราคิดเราฝันไว้เนี่ยมันสำเร็จมันเป็นความสำเร็จของคนทั้งหมดที่อยู่ในองค์คาพยพนี้มันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่คนที่สามารถจะผลักดันและพาเราไปเนี่ย เป็นผู้นำเราได้ในสถานการณ์ตอนนี้ แม้จะอาจจะไม่เก่งนะต้องยอมรับว่าอาจจะไม่เก่งแต่โดยศักยภาพแล้ว เขาทำได้แน่นอน นะครับก็ขอกำลังใจให้เจ้าหน้าที่การยางของเราด้วยครับ
ครบถ้วนครับสำหรับ EP แรกนะครับกับซีรีส์การยางของเกษตรสัญจร Podcast นะครับฝากติดตามข่าวสารและก็อัปเดตเรื่องราวต่างๆของการยางแห่งประเทศไทยได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ได้เลยนะครับและก่อนที่จะลากันไปวันนี้นะครับเกษตรสัญจร Podcast ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับดร.เพิก เลิศวังพงศ์นะครับประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะครับที่มาร่วมพูดคุยเปิดวิสัยทัศน์นะครับแบ่งปันแนวคิดดีๆนะครับให้เราได้เห็นภาพรวมของยางพาราไทยในปี 2568 นี้อย่างชัดเจนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิ่งที่ได้รับในวันนี้นะครับไม่ใช่แค่ข้อมูลนะครับแต่คือแรงบันดาลใจนะครับที่จะพาเราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจและยั่งยืนนะครับและในตอนหน้านะครับอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปพูดคุยกับรองผู้ว่าการด้านการปฏิบัติการนะครับและก็รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนะครับนายสุขทัศน์ต่างวิริยกุลนะครับในหัวข้อถอดโมเดล Smart Farmer ยางพารานะครับเทคโนโลยีอะไรนะครับที่จะช่วยให้เกษตรกรนะครับมีความรู้และก็จัดการสวนยางได้อย่างยั่งยืนและพร้อมแข่งขันในตลาดโลกครับฝากกดติดตามเกษตรสัญจร Podcast ในทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับเราจะพาคุณไปไกลกว่าคำว่าการทำเกษตรเสมอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับฟังพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ